สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> เพิ่งจะได้เจอหน้ากันใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกที่กล้าอัดวิดีโอถ่ายหน้าตัวเองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสจะมาสอนการออกเสียงตัวเลขภาษาสเปนนะคะ หรือที่เรียกว่า los números cardinales นะคะ ก็คือการนับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของเราเนี่ยแหละค่ะ ส่วนการนับเลขอีกแบบหนึ่งที่เป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม นี้ หรือที่เรียกว่า los números ordinales เราก็จะเรียนออกเสียงกันในวิดีโอต่อไปนะคะ ถัดไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มออกเสียงกัน เราก็มาดูการออกเสียงก่อนนะคะ กฎการออกเสียงของตัว C และ Z นะคะ การออกเสียงสองตัวนี้บางที่ก็จะออกเสียงเป็นตัว S นะคะ ซึ่งการออกเสียงทั้งสองแบบถือว่าไม่ผิดนะคะ แล้วแต่พื้นที่หรือประเทศไหนเขาออกเสียงกันยังไงนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะมาออกเสียงแบบสำเนียงมาดริดสเปนนะคะ ที่การออกเสียงตัว C ก็จะแลบลิ้นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว Z ก็จะแบบนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มานับเลขกัน ศูนย์ถึงยี่สิบ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ เลขศูนย์ค่ะ zero zero หนึ่งค่ะ uno uno สองค่ะ dos dos สามค่ะ tres tres สี่ค่ะ cuatro cuatro ห้าค่ะ cinco cinco หกค่ะ seis seis เจ็ดค่ะ siete siete แปดค่ะ ocho ocho เก้าค่ะ nueve nueve สิบค่ะ diez diez สิบเอ็ดค่ะ once once สิบสองค่ะ doce doce สิบสามค่ะ trece trece สิบสี่ค่ะ catorce catorce สิบห้าค่ะ quince quince สิบหกค่ะ dieciséis dieciséis สิบเจ็ดค่ะ diecisiete diecisiete สิบแปดค่ะ dieciocho dieciocho สิบเก้า ค่ะ diecinueve diecinueve ยี่สิบ ค่ะ veinte veinte เรามาลองทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ยี่สิบ นะคะ เริ่ม เริ่มกันเลยค่ะ cero uno dos tres cuatro cinco seis siete ocho nueve diez once doce trece catorce quince dieciséis diecisiete dieciocho diecinueve veinte เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ก็ไปลองฝึกกันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรก็เขียนไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ